โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โยสวัสดีทุกท่านผมไททันโซละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Tower Unite ครับ
เย
ตัวมันเริ่มเทิ่มเล้ยเห็นไหม
ทำไมมันตัวใหญ่จังโอเคป่ะเดี๋ยวพวกเรามาจุดพลุกันหน่อยดีกว่าฉลอง
ไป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 
ลอยเรียง เฮ้ยทำไมจุดไป
ดอกแรกลอยไปแล้ว
คนแรกครับเบอร์แรกเบอร์แรกเบอร์แรกไปไป
ร้อย
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เบอร์แรกไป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 โอ้โหเบอร์แรกไปไป
อ้าวเวรกรรม
ไม่ขึ้น
เอาเบอร์แรกจุดเอาแล้ว
ลอย
เอาอะไรอ่ะ
เกมบุรีเกมบุรีเกมบุรีลอย
ดอกที่สองที่สาม
เอ้ย
โอ้โหนี่เกมบุรีน้ำหนักเยอะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย
ระเบิดคาเท้าไปแล้ว
อะไรวะ
พูดแตกเลย
พลุยังเอาขึ้นไปไม่ได้
ดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะ
อ๋อ เฮ้ยไม่มีความ
รีบ้างรีบ้าง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญของแก๊งซ่ากิ้งลงหลุมนะคะ
สวยงามเลย
คือกิบบุรีนั่นเอง
แกงซ่ากิ้งลงหลุม
ก็มาเล่น
ด่านวอเตอร์
โอเค
ด่าน
โฮครับผม
ตีกอล์ฟนะครับผมกับดูน้ำ
ตอนนี้คือเลือกสีกอล์ฟก็
เราใช้หัว
เลือกตามใจชอบเลยแต่
ที่มันด่านที่
น้ำ
แม่มดบ้าง
ดีที่สุดสำหรับโซล่าแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
ต้องบอกว่าลูกเล่นมันน้อยสุดในบรรดาด่านต่างๆแล้ว
เดี๋ยวคุณกิฟ
นี่น้อยมันก็มี
เป็น the first time ของกิบบุรี
เยอะเหมือนกันนะ
จ๋า
นะคะ
เดี๋ยวซาวเกมทำไมลำโพงดังขึ้นเมื่อกี้
เดี๋ยว ผมยังค้างหน้า68แบบนี้คืออะไรวะ
ทำไมเพลงลำโพงกิฟดังล่ะคะ
เอ้ยทำไมอ่ะทำไมมันดังอ่ะ
ดังเข้ามานี่เลย
ใช
ดังเข้ามาเลยมันดังเข้ามาเลย
่
แล้วมันไม่ออกในหูฟังแล้วมันออกใน
เอากำ
ดึงลำโพงออก
งงเลยเวรกรรม
โอเคมาทุกคนมาละ
โอเคไปได้
ไปได้ไปได้
ลูกกอล์ฟนั่นของใครวะเรือดำน้ำอ่ะเดี๋ยวนะผมค้างอยู่วันนึงขอสักครู่
หัวนักประดาน้ำ
หัวธรรมดาวน่ารัก
วิเคราะห์
โคตรโหด
อันนี้คุณกิ๊ฟให้พยายามเอาเมาส์เล็งพื้นไว้แล้วก็เข็มชี้
ผมเป็นกลวยเนี่ยผมเป็นกลว
สังเกต
อ๋
ยเนี่ย
ด้านขวาล่างอ่ะมี power มา
อ
มันแลดูใหญ่กว่าชาวบ้านเขา
ค่อยๆลูกศรชี้ไปนะ
ใหญ่
ใช่ใหญ่มาก
ครับ
แล้วค่อยๆใจเย็นๆ
ค่อยๆเย็นๆนะครับ
ค่อยๆตีนะคุณกิ๊ฟค่อยๆตีเชื่อผม เหมือนเรา
ดูความ
เฮ้ย
ตีปังย่าแหละ
แรง
โอเค
ดูความแรงที่ด้านซ้ายล่างครับ
โอ้โถย
จะลงหลุมได้ไหมวะเนี่ย
เอาละ ดี
จะลงหลุมได้ไหมได
ได้อยู่
เกมปุรีไปแล้วเกมปุรีไปแล้วเกมปุรี
้
ยัดเต็มหลุม
ไปได้ลูกธรรมดา
ลงหลุม
เลย
ครับ
แอ
ของนิวคุงก็ใหญ่นะ
เกมปุรี ค่อยๆตี
คุณแบงค์ใหญ่
โอ้โห
ค่อยๆตีโอ้โหสุดยอด
สังเกต ตอนนี้ผมเห็นของผม
นี่ไงสายปังย่าเลยเกมปุรีเนี่ย
เห็นไหม
แล้วมันไปลำโพงมันไปออกอะไร
ได้ไหมเนี่ย
มันหายแล้วมันหายแล้วมันหายแล้ว
เสียงเกมมันไปออกหูฟังวะ
ไม่
ดีแล้ว
เมื่อกี้มันดังขึ้นเฉย
เข้าใจ
มันไม่เข้าในหูฟังเลยอยู่ดีเลย
เย้ยเอาเวรกรรมออกลำโพงเหรอชิบหาย
อ๋อ
เออ
แล้วคุณก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงในเกมมาดิ
ถ้าเล่นมันก็จะออกลำโพง เวรกรรม
ได้ยินแต่ได้ยินจากลำโพงอ่ะได้ยินเสียงคุณจากในเนี้ย
โห นี่มันตัวอะไรเนี่ยขอดูข้างหน้ากันนะข้างหน้าเป็นการผสมลงกันระหว่างกรวย
เอ๊ะพุ่ง
เนี่ย
จอมเวทแล้วก็
กล่องก็พอ
เรือดำน้ำแล้วก็แมว
อืมอะไร
เลิศ
กรวยกรวยกับแมวกรวยกับแมวไปเลยตีไปเลย
กันวะนั้น มากันครบเลย
อึ๊บอะไรไปเรื่อยๆเยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบลง
โอ้โหท่านแบงค์เกือบ
อุ้ย
เกือบ
อุ้ย
ลุย
ไปแล้วเวลา
แรกกว่านี้ดีกว่า เบาไปนิดนึง
มาทันทุกค้น
เอ ยนี่ไงเรียบร้อย
โอเคพากันไป
ขอ
อยู่ไหนวะ
เกบุรีไหน
พาทุกคนเลยอ่ะท่านกิ๊บอยู่ไหนอะ
เฮิร์บ โอ้ยเดี๋ยวไม่จะเปิดดี
เกบุรีตีโอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
เสียใจ
คุณกิฟบินมาเลย
เล็งเลยท่าน
บินมาบินมา
ตอนนี้เสียงมันจะออกลำโพงอยู่ว่าเกบุรี
เวรกรรมแรงไป
โอ้ยจะตกหลุมรัก
กระดอนอ่ะ
ตีเบาๆตีเบาๆตีเบาๆเบาๆ
เบาๆท่าน
คือคุณกิฟต้องดูด้านล่างอ่ะมันจะบอกว่ามันเบาแรงแค่ไหน
อย่า
อ่าฮะ
แต่ตนๆว่าเกมนี้กะระยะค่อนข้างยาก
ยากอยู่
แต่ถ้าเล่นเป็นไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจอะ
แต่ก็พอ ใช่ใช่เล่นๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน โดยเฉพาะอีด่านนี้
เหรอ
ด่านนี้ทำ
นี่
โอ้ดวงไอ้นี่
ด่านนี้พิเศษยังไงวะ
ด่าน
เนี่ยต้องขึ
อ๋อมัน
นี้
้น
ต้องขึ้นตรงนั้น
เดี๋ยวไปกันหมดเลยเลย
ก็ไป
เดี๋ยวก่อน
โชค
ทั่วๆ
ใจเย็นๆ
ดีสำลีแปด
ไปปะ
ใจเย็น
ตูด
ไม่ได้พิเศษเลย
เสียงตีนี่คือดังมาจากเกม
เป็นปลาไม่ขึ้น
เฮ้ย
บุรีใช่ไหมสุดยอด
เฮ้ย
ไม่ขึ้นเหมือนกันท่าน
เด้งออกมากำ
กิ้งไปไหนอะท่านดูผมดิผมเป็นกรวยจราจรนะเนี่ย
ขึ้นมั่ง
มันเกลียวกี้ได้เหรอ
กลวยจราจร
ข้าติดอยู่กับใครเนี่ยใครใส่หมวกแม่มดนี่เดียว
ทุกคนแต่งตัวใหม่หมดยกเว้นนิวคุงฮะ
เป็น
ก็น่ารัก
เฮ้ยเกบุรีตามเรามาเลย
แมว
สวัสดีเกบุรี
ไปถึงนู่นกันแล้วเหรอ
เย่
เย่ทำไมเสียงเธอออกลำโพง
โอ้โห
เอ้า
โอ้
ไม่แตกเลยรอบนี้
ไม่แตกเลยเมื่อกี้เย่เลย
เออทำไมอ่ะ
เสียบหูฟังใหม่ไหม
ตุ๋ย
น่าจะมีปัญหาที่หูฟังเลยแล้ว
เสียบตอนนี้มัน reload นานอ่ะ
อ๋อ งั้นไม่ต้องเสียบก็ได้
Reloading
อันกิฟเริ่มคล่องแล้ว
reloading
เฮ้ยทำไมคุณครูไม่อยู่ตำแหน่งเดิมอ่ะ
reload กระสุน
บอกแล้วด่านง่ายด่านง่ายเดี๋ยว
ด้านเด็กคุณครู
เฮ้ยขึ้นไปได้ยังไงลงมา
คอยดู
ขึ้นไปทำไม
เฮ้ยคุณครูไม่ใช่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอด่านนี้ด่านนี้แหละใช่ชัวร์
นี่ อันนี้ด่านในตำนาน
ตำนานจริง
โอ้เสียงลำโพงดังมาก
โหเสียงดัง
เว้ย
เออ
เสียงอย่างดัง
ลำโพงดังมากอ่ะเมื่อกี้
โกแม่
โอ้ย
ลงอย่างนี้เลย
โอ้ยลง
โอ้ย
สวย
ด้านนี้
บ้าเอ้ย
สวยจูบแก้ม
โย่
เราไป
ก้นสาวน้อยเรียบร้อย
ไม่เป็นไรยังได้อยู่ได้อยู่
ไอคนเล่นโปรแล้วรู้ทางรู้วิธี
เอ้ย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 
ไม่รู้
hole in one hole in one hole in one
เฮ้ยท่านครูโฮอินวันคืออะไร
นี่ไงคุณ แม่เจ้า
เป็นไปได้ยังไง
ทำไมคนแบบนี้มันโค
คนแบบนี้
ทำไมคนแบบนี้ถึงได้โฮอินวัน
ได้แค่เฉพาะหลุมนี้แหละหลังๆเดี๋ยวเครียด
ท่านกิฟยังคงพยายามขึ้นเหนือต่อไป
เกบุรี
คุณกิฟอยู่ไหนอ่ะ
เออ
เกบุรีไปไหน
ทำไมท่านกิฟอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรเนี่ยวะ
เฮ้ยทำไมคุณกิฟ
เดี๋ยวลุมไหนวะน่ะ
เดี๋ยวที่นี่ที่ไหนเอาลงมาได้
เดี๋ยว
หลุมไหนวะเนี่ยหลุมไหนเนี่ย
ยังไงอ่ะ
เอ๊ะทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะ
เลยมาด่านต่อไป
ท่านกิฟมาได้ยังไงคนเดียว
คุณกิฟเลยมาหลุมต่อไป
เอาคุณกิฟต์วาร์ปมาเหรอ
เฮ้ยงง
เอาเลยหลุมต่อไปอ่ะ
เออ
เอาลงหลุมนู้นอีกเลยท่านกิฟมาได้ยังไง
เวรกรรม เกบุรีวาร์ป
ท่านกิฟรีบจัด
เกบุรีมีใบเปล่า
งง
เวรกรรม
มีใบเปล่า
ท่านกิฟไปได้ยังไงวะเนี่ย
ไปเลยไปเลยเกบุรีวาร์ปไปหลุม part อื่นแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห
กิ
ตีเบาๆตีเบาๆตีเบาๆ
แล้วทำไมมัน
เบาๆเบา
ท่านตีกระเด็นมา
ย้อนกลับมาหลุมนี้
เอียงขวาเบาๆ
หลุมนี้เหรอ
เบาๆเอียงขวาเบาๆเอาโหเบาจริงๆเหมือน
เอียงขวาเบาๆ เบาเกิน
มองไป
จูบแก้มก้นเลยโอ้โหยังได้อยู่
ถ้าลงหลุมนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
หลุม
ลองตีลงหลุมนี้ดิ
ไปเกบุรี
ท่านกระโดดข้ามมาถึงนี่เลย
สุดติ่ง
นี่มันเป็นบั๊ก
ก็
กระดิ่ง
นี่
งง
กิ๊ก
มันเป็นบั๊กที่เพิ่งจะเคยเห็น
โคตรงงเอาเกบุรีลงหลุมแล้วเอายังไง
ไม่ใช่ว่าไปหลุม
มันจะเกิดอะไร
เอา
นู้น
ขึ้นวะ
ได้คะแนน 12
เลยเหรอ
โอ้โห
คืออะไรแล้วหลุมคนละหลุม
แล้วมันไม่นับหลุมเมื่อกี้มันนับหลุมใหม่
โอ้โห
เดี๋ยวท่านกิ๊ฟจะเล่นหลุมนี้อีกรอบหรือว่ายังไงหรือไปหลุมอื่นเลย
ไปหลุมต่อไป
หรือจะได้เล่นหลุมอื่น
น่าจะดันกันมาหลุมนี้นั่นแหละ
อ่ะ หลุมเดียวกันปะ
เนี่ยมันต้องหลุมนี้
หลุมเดียวกันปะเกบุรี
คุณคลิปอยู่ไหน
หลุมต่อไปมันต้องหลุมนี้ ท่านกิฟยังอยู่ใช่ไหม
ทำไมคุณกิฟ
อยู่
บักมาหลุมนี้เนี่ยเดี๋ยว
โอเค ค่อยชั่วหน่อย
อ๋อ
จะท่านกิฟมาเล่นหลุมนั้นก่อน
โอเค
แว
ก็ต้อง
บ
ขอบอกกัน
โฮ อินวะเอ้ยยัง
โอ้อินอะไรไม่มี
คุณครูอย่าคุณครูไม่โอเคคุณครูโฮไม่โอเค
มันทำให้ไงให้มันเอียงเอียงอ่ะ
ก็เลื่อนไปด้าน
กดเฉียงเฉียงครับ
เล็งขวานิดๆแล้วก็กะระยะ
ครับเลื่อนลูกศรไปเฉียงได้
เฮ้ย
ส่งแรงให้มันต่ำๆหน่อยมันจะได้ไหล
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
นิด แรงไปเอ้ยโอ้โห
คือเอียง
มันก็เห็นมัน
มันเด้งออกไปได้ยังไง
เอียง
ไปท่าเดิมอ่ะ
คุณกิฟต้องอยู่ไปซ้ายก่อนอะดีไปซ้ายก่อนแล้วค่อยไปขวา
เอียงเอียงซ้ายได้นะเมาส์มันซ้ายขวาได้
เออนั่นแหละกี
ไปเลยไปเลยไปเลยเกมบุรีไปเลย
นั่นแหละครับ
เกมบุรีสู้สู้เกมบุรีสู้ตาย
ขึ้นเนินไป
เราระวังตกระวังตก
เกมบุรีไว้ลายขับกวางชนตู้
โอ้โห
อย่าแรงมากอันนี้อย่าแรงมาก
เบาๆเบาๆไม่ต้องแรงมาก
เบาเบาเบา
ประมาณ ก่อนถึงเลขห้า
เลขห้า
เออ นั่นแหละ
เฮ้
โอ้
นั่นแหละโอ้โห
ย
ยย้อยอย่างเนียน
ธรรมดา
สุด
นะ
ไม่ได้ต้องเอียง
ยอด
เป่งเลยห้ามคะแนนบวกใช่ไหมเนี่ย
ชิ่งก่อน
ใช
ใช่
่
ใช่
ต้องคะแนนติดลบใครน้อยที่สุดชนะ
ปังย่า
น่าเกลียดมากกระเด็นข้ามมาคนละหลุมนี่คืออะไรงง
เออเมื่อกี้แบบบั๊กเลย
แล้วตามสไตล์ที่บุ๋มไม่เข้าใจตอนนี้คืออะไร
ต้นบอกว่าเกมเนี้ยมันยังอยู่ในเวอร์ชันพัฒนาเพราะฉะนั้นบั๊กมันจะเยอะ
แต่ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะบ้างเมื่อกี้
บั๊กมันก็เยอะเกิน
นี่เป็นครั้งแรกที่คุณจะเคยเห็น
ท่านกิฟที่สุดยอดมาก
ใช่ใช่เกมบุรีเธอได้เห็นบั๊กแล้วเธอรู้สึกดีใจไหม
เฮ้ยเราไม่เห็นเราเห็นทุกคนตีโค้งได้อ่ะ
มันคือการตีไปชิ่งกับไอ้ตรงนั้นแหละตรง
อ้าว
คือมันจะมีการ
ผนัง
ใช่
มันไหล
ตีชิ่งกับการตีเลาะขอบ
ค่ะ
เย้
ถ้าตีเลาะขอบเนี่ยคือมันต้องตียิงใส่กำแพงแบบ
เออ
สามเลยเป็นกรรม
ชิดๆเลย
นั่นแหละโอ้โหเอ้ยเอ้ยลงลงลงโอ้โหเกมบุรี
โอ้ ท่านกิฟ จัดเต็มมาเข้าเลย
ก็โบกี้อยู่ดีแหละ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระยะไกลจริง
เออ
โบกี้ไม่เป็นไรแหมไปคิดมาก
อันแบงผมตามทันมาแล้วนะ
ไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เข้าใจคุณครูไม่เข้าใจไม่เข้าใจคุณครูเลย
ๆ
งงอ่ะ
มาถึงแนะนำให้เล่นหลับเองไงด่านนี้มันง่ายสำหรับคุณครูไป
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเกมบุรีค่อยๆไป
เออ
ท่านแบงเราสูสีกันแล้วนะ
อ้าวอะไรท่านละ ท่านอยากจะไปข้างล่างเหรอบอกผมดีๆก็ได้
ไม่
ชึบ
โอ้โห
อุ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
ไซโค้งด้วยไซโค้ง นี่
โหย
โอ้ยมุมไม่ดีเวรกรรมเอ้ย
คัมภีร์หยุดกระสุน
ไม่ละหนีก่อน
แวบ โอ้โหชนเขื่อน
เกือบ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 
มันลอยได้อย่างนี้ได้เข้าไปไม่ได้
โอ้ยบ้าเอ้ยกลับที่เดิม
เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยถอยกลับมาอีกเอายังไง
ฮึบ ฮึบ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 ตุ๋ยลงไปดีลงไปนั่นแหละแจมพาครับผม
โอ้ย
เอาไม่ลง
มาก็แล้วกันนะ
พาเหมือนกันชี
เฉย
โอเคพาก็ยังดี
แล้วไหลลงเบื้ออีกด้วย
โอ้ย
ท่านครูก็จะลงมาแล้วท่านครูก็จะลงมาแล้ว
เอ้ยเอ้
กูอยู่ไหน
เรากระเด็น
ยเอ้ยเอ้ย
คุณ
กลับมาที่เดิมอีกแล้ว
เฮ้ย
อัน
จิบ
อ่ะ
เวร
นี้เล็ง
หายและ
กรรม
คุณจิ๊บยิงขอบไว้เล็งยิงใส่ขอบเลย
ต้องยัดแรงๆหน่อยท่าน
นั่นแหละนั่นแหละค่อยๆตี
ใช่ใช่
ต้องยัดแรงๆ
แรงๆหน่อยตีแรงๆยัดแรง
นั่นแหละค่ะ
กลับ
มันถึงจะชิ่ง
แรงๆ
มาที่เดิม 3
เข้าไป
สุดๆเลย
รอบแล้วอ่ะ
ๆยัดแรงๆ
โอ้ย
เล็งขอบแล้วก็ยัดแรงเลย
เกมบุรี
นั่นแหละ
เออนั่นแหละต้องยัดแรงๆเพราะว่ามันชิ่ง
ลงเลย
คือมัน
ยากหน่อย
เนี่ยมันจะมี
ทำไมต้องเข้าคุณครูได้วะเนี่ยไม่เข้าใจ
คุณจิ๊บมันจะมีมุ
<laughs>
มที่เป็นเรียกว่าไงเหลี่ยมๆเหมือนให้ยิงแล้วมันกระเด้งกระดอนนะ
ใช
ต้องดูเหลี่ยมของ
่
ใจเย็นๆเกมบุรี
แล้ว
ทาง
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ก็อันนี้แล้วก็มุม
ดีเราไม่ค่อยมีคนเป็นคนไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยม
เย้
ได
เล่เหลี่ยมเฉย
้ โอ้โหทุกคนพร้อมใจกันเลยอะ
ส่ วนมุมที่มันโค้งๆเนี่ยถ้ายิงติดเนี่ยมันจะไหลไปตามโค้ง
อ่ะ
ยึบยึบ
กลับมาที่เดิม
จึ๊บแน
เย่
นั่นแหละเวรกรรมมาอะไรตรงนี้เราไม่ดีแล้ว
้ ไปดิไปดิไปดิรออะไร
อ๋อมันมีตรงนู้นอยู่
อุ้ยติดบ้า
เดี๋ยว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 
ไม่ดีเลยเอางี้
คุณแบงค์
โอเค
นบ ประมาณนี้น่าจะดี
นี่ไงชิ่งชิ่งเป็นไง
เบอร์ดี้
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเออเออ
มีใครกระเด็นออกไปเมื่อกี้
บาดก็มา
ไม่เห็นนะ
ชั่วโมงนี้เอา
ลง
เอาเกมบุรีลงมาเกมบุรีลงมาเกมบุรีลงมาเออ โอ้โห
เมื่อกี้เหมือนเห็นนั่นเกตโดนไอหินนั่นบี้
ใช่กระเด็นออกไปปัก
โอ้ท่านเกตลงไป
เดี๋ยวจาก1เป็น6
เสียทีลงไปเลย
1 เป็น 5เลย
ไม่เป็นไรนะโอนนะโอนนะเกมบุรี
แล้วท่านครูขึ้นไปทำไม
ขอนำคุณครูให้ได้ก็พอใจแล้ว
ครับ
สูงกว่าท่านแล้ว
หน่อย
คุณครูแกเป็นหลัก
ดังอีกแล้ว
เสียงเพลงดังแล้วเมื่อกี้
แล้วไม่ดังแล้ว
เยอะ
เข้ามาแล้ววอนหัวไกลไกลไกลอยู่ไกลอยู่
โอเคโอเคไหลอยู่ไหลอยู่เข้าลงหลุมอยู่
มาถึง
โอ้ยไปซ้ายดิวะก็ยังไม่
ดีไง
ฮึบ
แฟบแฟบ
ฮึบ ฮึบฮึบ
เออเออได้อยู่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 
ก็ยังพาอยู่ดีเฮ้ยเซ็ง
ดีไงเอาเวรกรรม
ไม่
เฮ้ยโบกี้เฉยเซ็งเลย
โอเค
ลง
ไปลงไปลงไป
คุณดิวถุยชีวิตไปถุยชีวิตถุยชีวิต
ถุยชีวิต
โอ้โห
ทำไมลูกบอลนิวคุงมันน่ารักจัง
เย้
ตามหัว
เลือกมาดี
รุ่นบอลจะเปลี่ยนตามหมวกที่เราใส่อย่างเช่นคุณแบงค์นี่ก็
หมวกดำน้ำ
เลย
ยังเหล็ก
ของใครเป็นหมวกกลวยอ่ะ
ผม
โอ้ยเสียง
ท่านครูใส่หัวกลวยมา
ใช่ใช่เสียงสะท้อนมา
หัวกลวย
อันนี้มันจะชิ่งยังไงให้มันไปลงตรงนั้นวะ
ทำยังไงให้มันอ๋อมันต้องเบานะแล้วมันก็จะไปตรงนั้นหยุดตรงนั้นพอดี
ใช่เหรอ
มันต้องแม่น
นี่ไงของจริงโฮอินวัน
ได้ยังไงท่าน
เฮ้ย
ท่านครูไม่โปรอะไรพวกนี้วะ ต้องยอมอ่ะต้องยอม
ไม่ควรเล่นด่านง่ายเลยจริง
ก็บอกแล้วว่าให้เล่นด่านไหน
โฮอินวันจูบก้นแก้มแม่สาวน้อยเลยเมื่อกี้
คุณครู
นั่นครูเทพได้ยังไงอะลงมาดิ
ผมบอกแล้วครับว่ามากับดวง
ดวงของแท้
ด่านโคที่เขาโคไปว่าเล่น
โคกับโซล่าต้องกระชากลงมาให้ได้
กระชากลงหลุม เอาใครใกล้ๆตัวกัน
เดี๋ยวนะ
เนี่ยไอ้ด่านเนี่ยไหนฉันว่าฉันแพ้แน่ๆ
เนี่ยคุณพวกเราสามคนเนี่ยคะแนนเท่ากันอยู่เราคุณนิวคุณครูเนี่ย
ใช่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 ถูกต้อง
ไงต่อวะ
ความจริงมันน่าจะเข้าหลุมนี้แหละ เฮ้ยได้อยู่ได้
ถ้าปัดมันจะไปแบบว่า
อูนอูนอูน
เอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่
ได้เว้ย
ไอ้บ้า
อูนอูนอูน
ไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ย
อูน
เฮ้ยมันแม่ง
โอ้เกมบุรีรอดผ่าน pickaxe มาได้โอ้เกมบุรีลงโอ้โห
หนึ่งในคุณมันเบาไป
เออ
เวรกรรมเลยได้อยู่ได้อยู่โอเค
เออเออเออ
โอ้โหแป้งนำคุณครูแล้ว
ได้ลาก่อยท่านครูไปอยู่ที่ที่ที่ท่านคุณอยู่
เดี๋ยวก่อน
ไม่เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้นำไม่ได้นำ
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
สามคน
ใกล้เคียงเหลือเกิน
โอ้ย pickaxe มาเต็ม
แต่คุณนิวนี่นำไปแล้ว
แป๊บเดียวเอง มัน
อันนี้ต้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ยิงขอบ
ใจเย็นใจเย็นนั่นไง pickaxe มันโหดมากระวังท่าน
เพื่อ
โอ้โห
ฮึบ
มันเป็นแผนมันจะได้
ฮึบ โอ้ยมันจ่อกลับมาโอ้โหอะไรวะ
มันเป็นแผนมันจะได้ยิงตรงๆเออ
ได้อยู่ได้เหมือนกัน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 
โอ้ ยเฮ้ยแกทำอะไรแกทำ
เอ
เดี๋ยวทำไม้
อะไร
ย
ท่านแก้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เออท่านเกทำอะไรอ่ะ
โอ้โหพี่เกตอยู่
คืออะไร
แกทำอะไร
ข้างล่าง
ขึ้นไปได้ยังไงนะขึ้นไปได้ยังไงนะ
เกือบตาย
โอ้โหขึ้นไปได้ยังไงอะ
เวรกรรม
อยู่จุดสุดยอด
แล้วท่านจะ
ลงมาได้ไงเนี่ย
แกทำอะไร
กลับลงมายังไง
ตีได้ไหม
โบกี้เฉย
โอ้ยยังไง
แต่แกตียังไงอะ
แล้วติไม่
ตี ได้ไหมตีได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลงไปลงไปลงไปอะไรลงไป
อย่าคิดมากอย่าคิดมากตีไป
โอ้
เออ
โอเค
ย
โอ้ย
เสียวสาด
เฮ้ย
คะแนนเท่ากันแล้วนะครับคุณนิว
จ้ะ
มันสูสีมากเลยรอบนี้
ก็ด่านมันแบบคลาสสิกไง
คุณครูแต่แกจะตามไปนะ2 คะแนนนะคุณครูนะ
ไม่ผมไม่ให้พี่เกศหรอก
โอเคอันนี้ให้พยายามยิงขอบๆไปให้คุณกิฟต์แล้วเดี๋ยวมันจะไหลตามไปกลมๆนั่นแหละ
โค้งๆมันจะไหลไปตาม
ขอบขวานะไม่ใช่ขอบซ้าย
นั่น เฮ้ยเว
เฮ้ยยะ
นี่แหละนี่แหละนี่
เลยติดอยู่คนเดียวนี่
โอเคดีมาก
แหละนี่แหละเป้าหมายกำลังดีเป้าหมายกำลังดีเป้าหมายกำลังดี
คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้ชิดขอบเลยเรา
นั่นแหละ เบอร์ดี้ไปจัดไปสวย
วน ที่เดิมชิบหาย
บัดซบเอ้
ๆนี่ไง
ย
ตรงนี้เบาๆก็ได้
นี่ไง เกมบุรีลงเกมบุรีลง
ย่าตุ้ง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 
ตีเบา
ท่านแบงค์
สาย
เยอะจัง
เรียบร้อยโอ้โหโอ้โห
ว่าลงอยู่โอเค เฮ้ยคะแนนไม่คืบหน้าเลย ท่านครูมันแตกไปอีก
แม่ ไปแล้วท่านแบงค์ไป
น่ารักโปเกมอน
คุณครูลงไป
แล้ว ไม่ลงไม่ลง
อะไรวะคุณครูแล้ว
โอเคมา มันต้องมีทักด่านแหละที่ผมแพ้ออนแอร์
ใช่แช่งไว้แช่งไว้
เดี๋ยว
ทุกคนให้พรกันหมด
จะ พรนี่ใช่ที่ทาหน้าปะ คล้ายๆกัน
อุ้ยอ้าว
นั่นมันก็ใช่
แล้วไหลกลับอ่ะ
ตี
โอ้นะโอ้
เวร
ถ้าไหลกลับ
นะ
กรรม
แสดงว่าตีเบาไป
ใช่ต้องตีขึ้น
ต้องนะครับ
จริงเหรอ
อีกขั้น
ใช่ใช่ต้องตี้
ต องตีแรงขึ้นมาอีกนิดนึง
ให้แรงกว่านี้หน่อย
มานี่นั่นแหละเป๊ะเวอร์เลี่ยมบอดี้
มันไม่ใช่ว่าเราตีแรงไปเหรอ
ไอเบอร์ดี้ไอบอ
ไหลกลับมาที่เดิม
แรงไปกิฟ
ไอเบอร์
อีกแล้วอ่ะ
แรงไป
นั่นคุณลงได้ยังไง
อะไรท่านอะไร
โซล่าหลอกลวงเรา
วะ
กิฟตีแรงไป
อ้าว
เอ้
โซล่าไอเลวไอ
ย
ลงกันหมดเลย
ชั่วไปหลอกลวงเกมบุรีทำไม
เมื่อกี้ไม่ได้เห็นเมื่อกี้คุณกิ๊ฟตีแรงสุดหรือว่าตีเบาสุด
เอาออกเกมบุรีไหลลงอีกแล้วตีเบาๆคุณตี
เอาไป เวรกรรม
นี่ก็ตีแรงอีกแล้วเนี่ย
เบาๆ ตีเบาๆอย่าตีแรงเกินไป
ประมาณ
กิฟตีประมาณตัวเคอ่ะตัวเค
ตัว E ตัว E
ตัวเคของเขาว่าสโตกันเลย
คำว่าโศกตัวเค
ลองเล็ง
ค่อยๆ
ร้าย
ดูท่าน
ใจเย็น
ที่สุดโซล่าแม่งหลอกลวงเรา
เล็งซ้ายขวาไว้อะ
ใช่โซล่ามันเลว
อย่าเล็งกลาง
โหดร้ายทารุณ
โซล่ามันไม่อยากให้คุณได้คะแนนไงดีๆอะไรเงี้ย
มอง
มันกลัวคุณจะเก่งเกินไปไงมันก็เลยฝึกคุณแบบต่าง
ใช่ เยอ
ๆเฮ้ย
เห็นไหม
บอกแล้วเล็งซ้ายขวาไว้อย่าเล็ง
ะ จากนั้น
แล้วก็ขา
กลาง
ให้ไปทางขวา
ฮะ
ต้องออกซ้ายออกขวา
ขวาขวา
เมื่อกี้บอกให้เล็งซ้ายเล็งขวาไม่ใช่เล็งกลาง
บ้างท่านจะได้ไหลลงไป
ไปทางไหนก็ไปเลย
นั่นแหละ ได้เหมือนกัน
คุณกิฟตีหลุมนี้กี่รอบแล้วเนี่ย
ขวาขวาขวา
โอเค
โอ้เยอะแล้วเนี่ย
กี่สโตกันเนาะ
กลับมาที่เดิมตลอด
ไป นี่นี่นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดีมากท่าน
อีกนิดนึงลงหลุมเลย
เหมือนเราครั้งแรกเหมือนเราครั้งแรกเกมบุรี
อันนี้เอาเบาๆไม่ต้องแรงมาก
ไปเลยไปเลยไม่งั้นคุณว่าถุยชีวิตเลยตีให้ครบหลุม
อย่าแรง
โน
โอ้โห
แต่ไป
โอ้ย
ทำไมไม่ถุยชีวิต
กระดอนหลุด
จะถุยชีวิตทำไมฟะ
ไม่มีใคร
แกอยากถุยก็ถุยไป
เอ
เนี่ยคุยลงมาแล้วคุณครู
โหดร้ายจริงๆ
ทำไมโลกมันโหดร้ายจังวะ
แกอยากจะถุยก็ถุยเอง
คุณครู
นะ
เดี๋ยวเกสจะช่วยดึงคุณครูลงมานะ
กู
ไม่เป็นไรไม่ต้องโลดึงเดี๋ยวผมไม่ให้อยู่แล้วผมไม่ให้อยู่แล้ว
ดึงไปแล้วดึงไป
ดึงเลยดึงเลยสนับสนุน
เอาเข้าไปเลยท่านเอาเข้าไปเลยผมให้
สนับสนุนด้วยนะ
โอเค
ดึงเลยส่วนพวกเราเดี๋ยวจะถีบ
นำหนุนนำหนุน
เออตียาวๆจ้า
ฮึบ โอเค
แสงแม่งสวยมาก
ใช่ใช่ใช่
โอ้ใช่
โอ้ยมาคาอยู่อย่างนี้
รายละเอียดยิบยับ ผู้ชืบปิ้ว
เอาละนะ
หู โอ้นั่นแหละ
เฮ้
แป๊บ
เบอร์
ย
นี่ไง
ดี
โอ้โหว่าโอ้โหว่างั้นแหละ
โอ้โห
เวร
โอ้โห
เยี่ยม
กรรมท่านครูเลยไป
โอ้โหโอ้โห
คุณครูเลยไปหยุด
นั่นแหละ
โอ้โหโอ้โหลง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 
หยุดไม่ถึง
อะไร
เบอร์ดี้
ชี้โอ้ท่านเกต
เหมือนกันหมดเลย
โอเคพาอยู่
เกปุริเจ้าเดิมเพิ่มเติมไปเลย
ท่านโซล่าสี่นี้ผมต้องแซง
อย่าตีสุดนะอย่าตีสุด
เอ้ยสุดยอดเลย
โอ้พอดีเลย ช่างแม่นเหลือเกิน
สมเป็นสาวน้อยเล่นปังย่ามาก่อน
เย้
หาเอ้ย
เดี๋ยวก็ชินท่าน
แต่ละคำชมมันดูแล้วปวดหัวเลย
มันไม่เหมือนปัญญาเพราะอันนี้มันมินิกอล์ฟ
ปวดหัวตรงไหนปะ กรากจริงๆนี่ไม่ต้องมีใช่เท่าท่าไม่ตรงท่า
อืม
ขอรับ
ไม่ตายเลยเดี๋ยว
ใช่
เรียว
คุณเก่ง
มันไม่เหมือนบางอย่างตรงที่แม่ง มันเด้งข้ามหลุมได้ด้วย
มันคือมินิกอล์ฟ
มันไม่มีท่าไม่ตรง
มันเลย
ฮึบ
ท่าไม่ตายอ่ะดีแล้ว
ฮึบเว้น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 โอเค
บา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 
ยังไงเนี่ย ไปยังไงเนี่ย
ชิ่งไงชิ่งชิ่ง
อืม
โอเค
จริงคือเลยไม่รู้นะ
ตรง
แล้วกลับไปจุดเริ่มต้น
ขึ้นทางนู้นจะปลอดภัยกว่าบอกว่า
อ้าวชิบหายแล้ว
เพื่อ
เอ้ยอย่างนี้ดีกว่าได้
ไม่ถึง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ความฉลาด ปิด นานแล้ว
เอา
โอเค
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ก็ระยะโคตรไกล
โอ้ยโด
หาตลอด
นแซงอะไรอย่างนี้
ไป เฮ้ยกระตุกกระตุกโอ้โหชิ่งลงหลุม
พี่บริไปทางขวาหน่อย
โบกี้เฉย
ที่สุดแห่งความแม่นยำไม่
ไปเลยท่านแบงค์ไม่ลงโอ้โห
เออนั่นแหละ
เรียบร้อยบอกแล้วโอ้โห
นั่นแหละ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 ตี
เกบุรีมาแล้วเกบุรีมาแล้ว
โอ้
เอ
ยจิ๊บก็มาแต่ไกล
ต้องไปขวาหน่อยแล้วมันจะชิ่งมา
อ สุดยอด
สวยงามท่าน
ยากจัง
ดีงามพระรามสี่มาก
ต้องดูที่ชิ่งนิดนึง
ไม่ได้แล้ววันนี้มือขึ้น
สอง
มือขึ้นเฉย
ทีหนึ่งขอผมเถอะ
คนข้างบนนี่
อ่ะ
ทำไมตามสไตล์ขึ้นน่ะ
ลงไป
ไม่
กลัวพลาดมากตอนนี้
ตอนนี้เราต้องไม่พลาด
ผมจำได้ 10สุดท้ายผมพลาดไปแล้ว
ใช่ ไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดตอบดี
เอาละนะเอาละนะ ไปเลย
เฮ้ยเอา
ฮึบ
ไป
ให้ใคร
เราก็
เลย
ลงไป
ออกนอก
นั่นแหละ
ปัง
เอา
หลุมอ่ะ
ไหลกลับมา
โอ้โ
ห้าม
ปัง
เยี่ยม
ห
ตีแรงเหรอ
มาก
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ตีเบาๆตีเบาๆ
เกก็ออกเหมือนกันค่ะ
ไปอ้อมหินก็ได้นะอ้อมหินเลยแล้วกัน
ใช่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกือบลงละ
ก็ยังแรงไปอยู่ดีโอ
หยุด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 ้
ย
ผมก็แรงเหมือนกัน
ท่านนิวจัดเลยท่าน
โบกี้ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ผมไม่แม่นระยะนี้ว่ะ
เฮ้ย
โอ
คุณนิวไม่ลงดีแล้วถ
้ยุ
ยชีวิตเลยคุณนิวถุยชีวิตเลย
ทุเรศมาก
ไอ้ที่สุดไอ้ที่สุด
ถุยเลยคุณนิวถุยเลยถุยเลยปัดโถเอ้ย
ได้แล้ว
คุณแบงค์นำเลย
เย้
โดนจิตวิทยาของคุณแบงค์เข้าสู้
เอาเลยเกมบุรีลงไปบึ้มได้5ด้วยเลขสวยมาก
ใช่ ตาสุดท้าย
เมื่อกี้เราออกนอกแมปอ่ะ
ไม่เป็นไรนะโอนนะโอนนะ
เก๊ก็ออกเหมือนกัน
ถ้ายิงใส่ทางโค้งบางทีมันจะกระเด็นกระดอนออก
อ๋อนี่มันไอ้ด่านในตำนานที่โคตรเกลียดนี่หว่า
จริงๆแล้วมันไม่ควรจะยากนะด่านนี้
มันต้องบอกว่า
อีสามอันข้างหลังตรงนั้นอะ
อะไรเนี่ยไปไง
เดี๋ยวรอก่อน
ฮึบไปแล้วเอ้ยเด้งโอเคนึกว่าจะเด้งออกไปอุ้ยตกใจ
เอาคุณกิฟเด้งออกเฉยคุณกิฟ
เดี๋ยวผมรอ
เกมบุรีต้องรอ
ทุกคนไปด้วยกันหมดเลยปะเนี่ย
เอาเกมบุรียังไม่ได้ไป
โซ
นั่นแหละ
ล่าสามที่สามหน้าสามหลัง
ไปกันสาม
ฟิวชั่นกันเลยตอนนี้
ใช่สามเกลอ ไปเลย บืน
สองหน้า
บืนบืนบืนปริศนาคดีฆาตกรรมในห้องปิดตาย
ครับ
นี่แบบ
เราจมลงเป็นตัวนิวคุงอะ
โอ้ หมดอะคลิกขวาแล้วมันคลิกขวาแล้วลากมารอบๆอะชมวิวได้
เกต
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยลงเว้ยลงโอ้โหเบอร์ดี้เบอร์ดี้ ไปเลยไปเลยไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
เกมบุรีชิงเกมบุรีสู้เกมบุรีไปเลยโอ้โหเกมบุรีโดนดันลูก
โดนเบียด
ที่ไหนอะ
ไปเลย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 
เบียดอยู่
รอก่อนรอก่อนไปเลย อ้าวมันไม่ไปอ่ะ ไปโดนดิ จะบ้าแล้วบอกไปเลยเมื่อกี้ทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
ดันเข้าอีกแอบ
เกมบุรีโดนบีบเกมบุรีโดนบีบ
อยู่ที่เดิม
อึดอัดใช่ไหมคุณกิ๊ฟเมื่อกี้โดนบีบใช่ไหมอึดอัดป่ะ
ไหลกันไว้ท่าน
อึดอัดไหมเกมบุรีอึดอัดไหม
ยอดแล้วผม
เฮ้ยหกอยู่คนเดียว
และที่หนึ่งก็คือ
เป็นแชมป์ครั้งแรก เย้